นานๆทีมาชมสุกรพันธุ์ครับ อ่า แลนเหลกกับยอร์กเชียร์นะครับ เป็นสุกรพันธุ์แท้เลือดร้อยนะ นี่ พร้อมที่จะผสมแล้วครับเนี่ยเออ ยี่สิบเอ็ดชีวิต นี่นะครับ เอาไว้ใช้ตัวเอง แล้วก็แบ่งปันพวก เอฟ ซี ด้วยนะ อ่า แบ่งปันด้วยครับ คนไหนอยากได้เลือดร้อยระดับปู่ย่าพันธุ์หรือทวดพันธุ์ จี จี พี นะครับ อ่า นิมนต์มาชมได้ อ่า ในคอกนี้นะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตัว คอกนี้นะครับ ส่วนคอกนี้มันสุกรขุนนะ คอกนี้สุกรขุน หมายกำหนดการเขาก็จะไป ใกล้ๆสิ้นปี ยังเล็กอยู่ ต้องให้อีก ยี่สิบ วัน นะ อีก ยี่สิบ วัน ก็จะได้เต็มพิกัดเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ตั้งแต่เกิดนะ หกเดือน อ่า ยัง ยังเล็กอยู่ อ่า คนที่เดินมาเนี่ยยังเล็กอยู่นะ อ่า ยังเล็กอยู่ครับ ต้องบรรจุเข้าไปอีกหน่อย ถึงจะไปขึ้นรถสายบัวได้นะ อ่า ถ้าหมูโตเต็มวัยแล้ว จะไม่ค่อยกินอาหารละ จะนอน กินนิดหน่อยก็จะไปนอน เพื่อสร้างกระดูกให้หนัก สร้างกระดูกให้หนาให้แข็ง เนื้อเขาพอแล้ว เขาโตเต็มวัยเนาะ ตัว ตัวที่ยังกินได้เนี่ย คือยังไม่เจริญเต็มวัย นะ พอเต็มวัยปุ๊บก็หยุดเลย ก็จะไปสร้างกระดูกให้หนาให้หนัก กระดูกหนาเท่าไหร่ยิ่งหนักมากเท่านั้น นะ ก็จะใช้เวลาอีกสิบห้าวัน ยี่สิบวัน ถึง ถึงจะนั่นนะครับ นี่สุกรขุนนะ มาดูสุกรพันธุ์เรา อันนี้ทั้งแลนเลดและยอร์กเชียร์หรือลัสไว้บ้านเรานะ ครับ ลูกดกครับ ลูกดก สิบสี่ ชีวิต สิบสองถึงสิบสี่ นะ ได้เลย นี่ แต่ต้องผสมให้ทันนะ ผสมให้ทันไข่ตกก็อาจจะไม่ถึง เป็นสัตว์รอบแรกปุ๊บ ยืนนิ่งปุ๊บ รีบผสมเลย นะครับ ก็จะลูกดกดี อ่า ท่านใดอยากได้ครับ โทรมาหาผมเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง หก นะครับ ในราคาย่อมเยานะ เอาไปขยายพันธุ์ของตัวเองนะครับ เอาไปผลิตสุกรสองสายผลิตพ่อแม่พันธุ์ รุ่นพ่อแม่พันธุ์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปผลิตทวดพันธุ์ไว้ใช้ของตัวเองด้วยด้วย เอาไปใช้ใช้สามสเต็ป อ่า ไอ้ข้อพวกนั้นมันมันทะเลาะกันเด็กๆ อันนี้ก็ เบาบาง อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ